สวัสดีครับ มื้อนี้มีแนวกินแซ่บๆ มาฝากคือเก่าครับพี่น้อง ต้มยำปลานิลครับ แซ่บๆ หอมๆ เลยครับ ซดน้ำร้อนๆ ลองคอดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง รับรองบ่คาวครับสูตรนี้ แซ่บๆ ครับ นี่ครับปลานิลจากตลาดหั่นเป็นชิ้นแล้วเด้อครับพี่น้อง ได้มาสดๆ เลย หลังจากนั้นเราก็มาล้างน้ำสะอาดก่อน จักน้ำสองน้ำพู้นละครับ เสร็จแล้วผมก็สิใส่เกลือ แล้วก็ใส่แป้งมันครับพี่น้องมื้อนี้ เพื่อให้เมือกให้คาวมันออกครับ ขยำขยำขัดดีๆ เลยครับพี่น้อง ล้างให้สะอาดเลยครับ เสร็จแล้วครับ บ่มีกลิ่นคาวแน่นอนครับพี่น้อง ส่วนเครื่องก็บ่มีหยังหลายครับ หอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพรานำเด้อครับพี่น้อง อันดับแรกเราก็มาบุบหอมครับ กระเทียมครับพี่น้อง กระเทียมใส่จักหน่อยหนึ่งเพื่อดับคาวครับ ข่าครับ หั่นเป็นแว่นคือเก่าครับพี่น้อง ตามด้วยตะไคร้นะครับ สิทุบจั่งหั่นก็ได้นะครับ มื้อนี้ผมหั่นเฉียงครับมื้อนี้ เพื่อความสวยงามครับ หลังจากนั้นก็ต้นหอมครับ ตามด้วยผักชีครับ ผักชีฝรั่งครับพี่น้อง ใส่ต้มปลานิลหอมๆ เลยครับ แล้วก็ฉีกใบมะกรูดครับ ฉีกตรงเส้นกลางออกนะครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ ใส่นิดหน่อยมื้อนี้พอได้มีกลิ่นครับ ต่อไปเราก็มาคั่วพริกแห้งครับ คั่วให้ไหม้เกรียมหมดแล้วครับพี่น้อง เวลาต้มนี่หอมกลิ่นพริกออกมาเลยครับ อยากเผ็ดก็ใส่พริกสดจักหน่อย ตามด้วยพริกแห้งครับ เหลือไว้จักหน่อยครับ ไว้ตกแต่งเพื่อความสวยงาม ให้มันน่ากินครับ มื้อนี้ผมตำบ่ละเอียดนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยเกลือครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็ใส่หอมแดง ข่า ตะไคร้ กระเทียมครับ ต้มให้น้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดเราก็เอาปลานิลลงต้มเลยครับพี่น้อง ต้มปลานิลผมว่าประมาณ 4-5 นาทีมันก็สุกแล้วครับ น้ำเดือดๆ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงครับ ใส่ผงนัวแนวมักครับ แล้วก็ใส่น้ำมะขามครับ มื้อนี้สิเอาส้มจากมะขามนำจักหน่อยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ พอได้กลิ่น สุดท้ายก็ใส่เกลืออีกจักหน่อยครับ มื้อนี้สิปรุงออกเกือบเค็มครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกครับ ปรุงเกือบเค็มไว้ครับ เวลาเราใส่น้ำบักนาวสุดท้ายแซ่บแน่นอนครับพี่น้อง จัดจ้านเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟครับ ใส่ผัก ใส่ใบกะเพราสุดท้าย หอมขึ้นมาเลยครับพี่น้อง แซ่บแซ่บครับ นี่ครับ เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายเราก็ใส่น้ำบักนาวจักหน่อยครับ แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่บักพริกตกแต่งจักหน่อยครับ เหลือไว้สามสี่หน่วยนี่ล่ะ นี่ครับ มาแซ่บนำกันเด้อครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาแซ่บนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ